มีใครจำเรื่องราวสุดสยองของคาร์เมนวินสเตดได้ไหม คาร์เมนเป็นเด็กสาววัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเธอกับพ่อได้ย้ายไปที่รัฐอินเดียนาเพราะว่าพ่อของเธอได้ตกงาน ทีเนี้ยคาร์เมนเลยจำเป็นที่จะต้องเข้าโรงเรียนใหม่ ตอนนั้นคาร์เมนอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี และการย้ายไปรัฐใหม่เป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับเธอ เพราะเธอไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมที่นี่เลย การเข้าโรงเรียนใหม่ในครั้งนี้เหมือนกับว่าเธอต้องเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์ ตอนแรกที่ย้ายเข้ามาในโรงเรียนอะคาร์เมนไม่มีเพื่อนเลย แต่แล้วทีเนี้ยก็มีเด็กผู้หญิงห้าคนอะได้เข้ามาหาคาร์เมนแล้วได้ชวนคุย จนในที่สุดคาร์เมนก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่งตัวเธอนั้นดีใจมากๆที่ในที่สุดอะเธอก็มีเพื่อนเป็นของตัวเองแล้ว แต่แล้วคาร์เมนก็ได้รู้ความจริงที่โหดร้าย เด็กผู้หญิงห้าคนเนี้ยได้ด่าว่าดูถูกคาร์เมนลับหลังเธอและได้นินทาเธอเยอะมากๆ แต่ที่โหดร้ายที่สุดก็คือ เด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ได้ปล่อยข่าวลือปลอม ว่าคาร์เมนได้หลับนอนกับภารโรงของโรงเรียน พอข่าวลือนี้ได้ถูกพูดต่อไปเรื่อยๆใช่ปะชื่อเสียงของคาร์เมนก็คือแทบจะไม่เหลือเลย คาร์เมนไม่มีเพื่อนอีกแล้ว เด็กผู้หญิงห้าคนเนี้ยก็เลิกเป็นเพื่อนคาร์เมนและคนอื่นก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้คาร์เมนเหมือนกัน มีวันหนึ่งที่คาร์เมนได้รวบรวมความกล้าของเธอและนัดเจอเด็กผู้หญิงห้าคนนี้ ซึ่งคาร์เมนก็ได้พูดกับพวกเธอว่าทำไมถึงต้องปล่อยข่าวลือโกหกแบบนั้นด้วยทำไมต้องทำร้ายเราแบบนี้ด้วย ซึ่งกลายเป็นว่าพอคาร์เมนพยายามพูดกับเด็กผู้หญิงห้าคนนี้ใช่ปะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ พวกเธออะบูคาร์เมนหนักกว่าเดิม คาร์เมนได้ถูกขโมยของจากล็อกเกอร์ของเธอและสมุดการบ้านของเธอก็ได้ถูกฉีกขาด เหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนทีเนี้ยคาร์เมนได้ทนไม่ไหวแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่เธอได้รออยู่หลังเลิกเรียนเพื่อที่จะคุยกับคุณครู และเธอก็ได้บอกกับครูว่าเธอได้โดนบูบี้อยู่แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับครูฟัง แต่คาร์เมนไม่รู้เลยว่าในขณะที่เธอได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับครูฟังอ่ะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากในห้าคนเนี้ยได้อยู่หน้าประตูและได้ยินทุกอย่าง ทีเนี้ยวันต่อไปที่โรงเรียนอ่ะได้มีซ้อมหนีไฟพอดีเลยทำให้นักเรียนทุกคนอ่ะต้องวิ่งออกมาจากตึก ในขณะที่ครูกำลังนับนักเรียนในแต่ละห้องใช่ปะคาร์เมนได้ถูกพบเจอตรงบริเวณท่อระบายน้ำและเด็กผู้หญิงห้าคนนั้นก็ได้ยืนล้อมรอบเธอ ซึ่งเด็กผู้หญิงห้าคนเนี้ยคิดว่าถ้าเกิดคาร์เมนตกลงไปในท่อระบายน้ำตรงหน้าทุกคนอ่ะคงจะน่าอายมากๆเลยสินะ ก็เลยทำให้พวกเธอผลักคาร์เมนตกลงไปข้างใน และก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนี้ได้ตะโกนออกมาว่าคาร์เมนได้ตกลงไปในท่อ <laughs> คุณครูได้รีบวิ่งมาดูเหตุการณ์และมองลงไปในท่อ ซึ่งพอมองลงไปสิ่งที่คุณครูเห็นก็คือ ร่างของคาร์เมนที่อยู่นิ่งๆ ไม่ขยับแล้ว และหัวของคาร์เมนที่ได้เอนไปฝั่งหนึ่งและหัก บวกกับว่าน้ำในท่อมันมีน้อยใช่ปะเลยทำให้กระดูกในร่างกายอ่ะก็คือหักไปหลายท่อนมากๆ แล้วแน่นอนว่าไม่มีชีวิตตั้งแต่ตอนที่ตกลงมาแล้ว ตำรวจได้สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งนักเรียน ห้า คนเนี้ยก็ได้ให้ความตรงกันว่าเป็นอุบัติเหตุและคาร์เมนได้สะดุดตกลงไปเอง บวกกับว่าทางโรงเรียนเองอ่ะไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยขอให้ทางตำรวจรีบสรุปคดี สุดท้ายเลยทำให้เรื่องเนี้ยกลายเป็นอุบัติเหตุ แล้วไม่ได้มีการสืบสวนสอบสวนต่อ แต่แล้วทีเนี้ยประมาณหนึ่งเดือนต่อมาใช่ปะได้มีเหตุการณ์สุดสยองได้เกิดขึ้น ซึ่งสมัยก่อนอ่ะจะมีโซเชียลมีเดียแอปหนึ่งชื่อว่า MySpace ซึ่งอยู่ดีๆ นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี้แล้วก็รู้จักคาร์เมนใช่ปะได้เจอโพสต์แปลกๆ ขึ้นมาหน้าฟีดของพวกเขา ซึ่งโพสต์เนี้ยได้เขียนข้อความไว้ว่าการของคาร์เมนไม่ใช่อุบัติเหตุ และขอให้คนที่ต้องรับผิดชอบ ออกมายอมรับซะดีๆ และเอาตัวเองไปที่สถานีตำรวจซะไม่อย่างนั้นพวกคุณจะต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเอง และแน่นอนว่าเด็กผู้หญิง ห้า คนเนี้ยก็ได้เจอโพสต์นี้เหมือนกัน แต่พวกเธอก็คิดว่าน่าจะมีคนแกล้งเฉยๆ บวกกับว่ามันไม่มีใครจับได้หรอก จะไปยอมรับให้ตัวเองผิดทำไมล่ะ จะไปติดคุกฟรีๆทำไม เลยทำให้ทั้ง ห้า คนเนี่ยไม่มีใครยอมรับความผิด ไม่มีใครไปที่สถานีตำรวจเลย และพวกเธอก็ได้พบเจอกับชะตากรรมที่โหดร้ายจริงๆ เพราะคนในกลุ่มนี้ทั้ง ห้า คนน่ะได้ค่อยๆ ตุยลงทีละคนทีละคนทีละคน ภายในไม่กี่เดือน หลังจากที่โพสต์นี้ได้โผล่ใน MySpace เลยเชื่อกันว่าคือความแค้นจากวิญญาณของคาร์เมนที่ทำให้เด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ ห้า คนได้ค่อยๆ ตุยมีเล่ากันว่าหากคุณไม่แชร์ สิ่งที่เด็กผู้หญิง ห้า คนนี้ได้ทำกับคาร์เมน ตัวคุณเองก็อาจจะเจอกับจุดจบที่คล้ายกัน เล่าว่าคนที่ไม่ได้แชร์หรือ repost เรื่องนี้จะได้ยินเสียงหัวเราะมาจากในห้องน้ำในช่วงตอนกลางคืนบ้าง หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างๆเตียงนอนในขณะที่คุณหลับอยู่บ้าง แต่ใดๆก็คือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้นนะ เจอคลิปนี้ตอนกี่โมงกันคอมเมนต์บอกหน่อย